นี่เพิ่นเก็บ
อ่าพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นสิไปเอ่อเบิ่งต้นนั่นเนาะ นี่ต้นนี้เพิ่นเอ่อว่ามันบ่จะค่อยตึงปานใดพี่น้องเอ้ย โอ้ไปเบิ่งต้นนะ
ค่ะไปถ่ายลง YouTube ได้เงินมาปันกันเด้อ
<laughs>
โอ้ยอันนี้ก็ยังบลอดยังเขาก็พูดอยู่ก็ลายนะ
ยังบ่ แต่ก็หลาย เก็บไปแล้วบ่รอดอย่างเก็บง่าย
อือ
เก็บไปตากแดดไว้
ที่ชอบเขาเก็บเขาเก็บ
<laughs>
นักผูเอามือ
เออเอารถแล้วใส่ซาเล้งมาแก่เอา
มาก็เต็มเต็มนะค่ะมันหลอดต้นนี้
แต่มันมากน้อยเนาะนายน้อยนายอ่ะ
โอ้ยที่เราจะก็มีหมู่มาเก็บมาเก็บมาชุกข่อยมากกับน้องมันก็
น้อยๆนะเป็ด
อืม
ไปก็เก็บบกแล้ว
โอเคพ่อพี่น้องหลังจากเพิ่นปลูกผักปลูกหยังตามอ่า ริมแม่น้ำโขงแล้วเนาะเพิ่นก็มาเก็บมะกะบกต่อพี่น้องเอ้ย อ่าเก็บมะกะบกไปไว้ผ่ากินเนาะคือบ่เก็บไปหลายๆไปผ่าขาย
ขายก็ได้ขายไปบ่มีเวลาผ่า
อืมว่าบ่อันนั้นปานนั้นเนาะบ่รู้ปานนั้น <laughs> ก็สิผ่าได้โลหนึงโลเท่าไรเขาหับซื้ออยู่พี่นะ
โอ้ยว่าข่อยขายไปแล้วนี่โลเท่าไรโลซาปะซาพันหมดเลย
เช้าพัน
โลสามพันมันจักบาทสี่สิบบาทบ่
จักได้เรียนจะมันได้อยู่บ่
สิบบาทก็บ่ฮอดแล้วต้องสิสิบบาทเช้าบาทสักสิบกว่าพัน
เขา หัก คือซื้อแรกเขาแต่ละเถื่อคือว่าสามบาทต่อสิบพันบ่
จังวะ
สามพัน
สิบสามพันบ่ อืม
บ้านเฮาสิบสามพัน
เก็บมากระบกพี่น้องเอ้ยบ่จอนก็พุ่นแหละว่างๆกับพี่น้องเอ้ยสิมาหา
คนซื้อก็ใช่ไหม
เก็บมาผ่าขาย <laughs> วันเก็บมาผ่าไว้กิน <laughs> โอ้ถึงสิขาผ่าขายแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บมาไว้พอได้ผ่ากินเนาะเวลาหมู่คู่มาหาพอได้
ออกโทรศัพท์มาเก็บบักบกออกโทรศัพท์
อืม มันตกอัน ตกขี้ตมเศร้าเดี๋ยวที่เป็นตะหัวกิ้งเอาเนาะ
อืม
ทำไมเราไปเห็นผู้ค้าสิตมเมื่อไหร่แล้วให้กิถ่ายคัก
เนาะโอ้ยบ่ได้ให้เจ้าเฮ็ดซอสเด็ดให้เนาะ ลงขี้ตมลม
ว่าใครเป็นขึ้นบ่ทันบางอย่างเนี่ยบางเช้าเนี่ยเจ้าได้แค่
ๆเออ
รีบลงรีบลงรีบลงปุริกิ้งใส่ไม้ซื่อๆนะ
โอ้ถ้าบ่อนทางลงน่ะบ่ได้แฮ่งลมคักแฮ่งสิคักเนาะเจ้าข้าเจ้าล้มลงหั่นน่ะ
เจ้าได้ดึงเจ้าคิดว่าให้ค่อยลงมันเจ้า
ก็จ้างลงมาสิลงจ้างลงถ่ายแล้วก็ดึงกันขึ้นมาบ้านนี้
<laughs>
จ้างยังกล้าได้ลุกลงแบบ
อืม
จ้า
บ่อนมันเป็นตมมันก็เป็นตมเนาะพี่น้องบ่อนดินทรายมันก็บ่ค่อยล่มอะไรเนาะบ่อนมันเป็นดินตมบ่อนทางลงนะ
นี่ขึ้นไปได้แบบคุยเลย
ต้นนี่หมากมันอยากน้อยเนาะคือบ่ไปเก็บต้นโหมันอยากหมากใหญ่
ต้นตัวใด
ต้นตัวน่ะ ว่าแล้วมันหากันหล่นมันยังบ่ทันแห้งขึ้นอันนี้
มันทันได้แห้งบ่ มันบ่ทันได้แห้งคือต้นนี้บ่จ๊ะ
ญาติเขาบอกเก็บบอกสำหรับทุกคนกับเขามาอีก
อืม เอามาเก็บโลด
บ่มีเวลามาเก็บก็จะเราเกี่ยวข้าวนี่
อืม
บ่ได้ลงมาสวนก็บ่ได้มาเก็บ
คือแถวในบ้านก็คนก็เก็บแบบผ่าขายอยู่บ่
นี่เห็นแล้ว
ก็มีคือกันเนาะ
เขามีผ่าเขาเก็บเอาไว้
เขาบ่มีเบี้ยเขาอยู่เรือนผู้เฒ่าเก็บให้ค่ะ
อืม ผู้เพิ่นบ่มีเวียกเนาะซุมผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังนั่งผ่าหมากบก บางคนเพิ่นยากเวียกยากหยังเนาะเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนบ่จักเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเพิ่นก็บ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ย มีแต่เก็บไว้พอได้ผ่ากินพี่น้อง
ถ้าช้ามสี่มื้อปีแล้วได้สองโล ก็จะได้สองโลจะจะตาย
นะสิขายก็เพื่อขายคุณนั่งกันนั่งเตี้ยง
อ่า
คือเขาสิบอกว่าเหนื่อยแล้วก็คือมันคือเศร้าบ่เศร้าเศร้าซะคือนั่งกิ้งนะ
เพิ่นหากับขึ้นมาจากอ่าฝั่งคลองพี่น้องเอ้ยไปปลูกผักปลูกหยังเนาะ มื้อนี้ปลูกผักหยังแหน่มื้อนี้
บอกนะ ปลูกมะโคดปลูกมะทั่วปลูกมัน
เออ
อื
หมดแล้ว
ม โอ้บัดยามมันขึ้นเนี่ยพี่น้องป๊าด
จะสอน
สามสิกินเนาะ กินจนบ่หวาดบ่ไหวพุ่นแหล้วบัดยามมันเป็นบัดยามมันขึ้นพี่น้องเอ้ย
ฉันบ่อยากแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเห็นกันบ้างเมาซื่อๆบ่อยาก
<laughs>
มันจะกู
ก็บ่ได้แบบเก็บไปส่งขายบ่บ่มีคนรับรับซื้อรับหยังบ่
มันร้ายแหละกะ หาผู้ซื้อกันกันยังยากอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อืมแบบว่าเราไปติดต่อแบบบ้านอื่นหั้นนะบ่แม่น
จากแล้วค่ะทั้งไปเทิงส่งอยู่ในเมืองอ่ะ
อืม
ถ้าจะมันบ่มีเวลาไปปานนั้นสิขายก็ได้
อ่าแต่
นี่คือเนาะ
จอนปลูกไว้หลายๆพี่น้องหาติดต่ออ่าพ่อค้ารับซื้อก่อน
อืม
แถวตลาดหลักสามสิบห้าจังว่าเขานั่นเนาะ
เออจะติดต่อแล้วติดต่อแล้วเก็บทุกคนสิเก็บส่งให้ดอก
อืมแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
บ่คนปลูกตัวมันไม่ได้หน่อยได้
อืม
เบิดบ้าน
โดยโดยเพราะว่าแถวบ้านบ่จอเนาะแถวนั้นมันบ่ได้ส่วนหลายเขาไปแต่ ปลูกอยู่ตามห้วยตามหยังพี่น้องเอ้ย ตามไร่นาแคมห้วยแคมหยังเนาะเขาหดเอา
ติดต่อไปแล้วติดต่อไปค่าจะไปส่งแล้ว
แม่นเดี๋ยวสิหาปลูกไว้หลายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาติดต่อแม่ค้าเพิ่นรับซื้อเนาะ
ทั้งมันทั้งมักถั่วมันกับหัวเท่าแขนเท่าแขนนี่
อืม แม่นเลยพี่น้องเอ้ย หาติดต่อ
บ่มีเวลาไปขาย มีคนมาซื้อแล้วขายหยก
โอ้ฮ้อนเด้เขาพูด
เพราะว่า อ่าแถวหมู่บ้านนี่เนาะเพราะว่าต่างคนต่างปลูกพี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็บ่ได้ค่อยซื้อกันเนาะมีแต่หาปลูกกินเองพี่น้อง
เอง
พวกเราบ่ได้ปลูกก็หลักกินกินก็บ่ไหวดอกมันหลาย
<laughs>
เพราะมันหลายอีหลีหลักไปแล้วมันก็บ่หมด
เออ
บอกแล้วหนึ่งปลูกไว้มันหน่อยถ้าบอกกับบ่สูงของข่อยจะมันสิขึ้นนะ
อืม อ๋อ
แล้วสิจะอ่อนมันก็งามคือหยัง
ไปเจ๊เราจะสิออนที่แล้วเด้อว่า ปลูกแล้วผมบ่มีไผมาเก็บไปกินกินได้ไผก็บ่อยากเขาซื้อก็บ่มีผู้ซื้อ
<laughs> อืม หลายเกิดเนาะกินบ่หวาดบ่ไหว
เขาหลักเขาก็หลักบ่ไหว้มันหลัก
<laughs>
คือดูคนให้ปลูกลาย
อ่าที่น้องเอ้ย ลิลี่ ลงเป็นลิ้นน้ำพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิอาบน้ำให้เพิ่น
ไม่เห็นภาพถ่าย
เก็บใส่กระสอบพี่น้อง แต่ละต้นก็ดกขนาดพี่น้องเอ้ยมักกะบกเนาะ ส่วนหลายแต่ละปีก็มีแต่ซุมเจ้าเดี๋ยวบ่มาเก็บเอาแถวนี้
อ่าใครที่เขาคงมาแล้วได้
มีใครกล้าเข้ามาดอกไปตะข่อยแล้วเข้ามาแน่
อืม
คนอื่นเขาบ่กล้าเข้ามา
ที่กล้าเขา
อืมคนอื่นเขาบ่กล้าเข้ามาเนาะมีแต่คนแบบว่า คนที่เพิ่นรู้จักกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังเข้ามาเนาะแถวนี้เนาะ แถวนี้ตะกี้เป็นป่าเฮ็ดป่าหยังบ่ได้เนาะแถวนี้
เฮ็ดป่าเรื่องงัว
เนาะอยู่ใน
พวกยกพึ่งกันได้หลายแล้วนะหมองขังงัวนะบอก
อืม
ไปเก็บเอาบ่
โอ้ยเก็บกับมือใหม่คนละมือใหม่
เราก็มือใหม่ที่แรกของงัว
อ๋อพี่น้องเอ้ยอยู่ในสวนมันก็มีแต่ต้นบกเนาะเพราะว่าต้นบกมีแต่ต้นดกๆพี่น้องเอ้ยแต่ละต้นเนาะ นี่ก็ บางต้นก็ยังเป็นหมากอยู่พี่น้องเอ้ยหมากดิบอยู่ยังบ่ทันแห้งทันยัง
มันมันมันอยู่ในป่า
โอ้ปจรที่สิหาเก็บผู้พี่น้องเอ้ยต้นผู้เนาะมันจัง หมากใหญ่แน่ หมากใหญ่ในใหญ่แน่
เก็บไปแล้วก็บ่ได้เบิด เก็บไปสอบงัวอีก ค่ะ
เออผู้กับเจ้ามีงัวแบบเนาะเพิ่นงัวกินมากระบกมันยามเช้ามาแล้วมันร่อนกองกันอยู่
ตลอดอยู่ในคอก
หักผ้าบกโลมงัวกินนะ
บ่ลงบ่ อ๋อ ใช้ผ้าผมดูมันเป็นไปแล้วมันลงเหรอ
ค่ะมันคือเน่าจะบอกได้ว่าเก็บเมื่อบักบกเน่าเนี่ย
ผ่าได้ผ่าเป็นประเทศสี
อืม อืม
น่ะ
โอ้พี่น้อยดูขัวอ่าผ่าไว้หลายๆเนาะ
อืม
มาขัวกินเออแต่แซ่บมันบันไปซัง
เอ้ยแซ่บเป็นยัง
ผ่าเดี๋ยวผ่าก็ลงคุยเอง
ลูกนั่งอยู่กับผ้า เขาเผากันเราไปแล้วเก็บไปแล้วก็ปะนางผ้า
อืม ไม่ค่อยกับว่างๆอยู่มาหาเก็บไปตากแดดไว้
อืมตากแล้วมัน
ตอกจะบอกทีเนี่ยแตกจนสง่านะ
ตากแดดแล้วมันมันแตกมันยังทำงานเลยแกะเอาแกะเอาแล้ว
อืม
แตกเองมัน
อืม
ที่กว่าที่อยู่
แม่นแล้วสิเก็บใส่เก็บใส่รถเข็นแล้วสิไปถอกไว้อยู่บนพะลานหินนะตากแดดไว้
นี่เราบริย่างดอกนะห้ามบริเก็บดอก
มาเขาก็ไปป้าน้ำปลาหินละตากไปเลยอยาก
เออ
อยากไปเอาแล้วแบบ
เออมาให้มันแห้งทามันแห้งก่อนโอ้ต้นนะแห้งดก
เพื่อเจ้าเมียจะมาแกะเดี๋ยวเอาไปเล่นได้ไปขายพวก
<laughs> บ่บ่ดุวันนั่นแหละ
เอามันมันแตกแล้วมันแกะง่ายแล้วแกะเอาแกะเอา
อ๋อ อืมเนาะแม่นหั้นแหละ
อืม
เลือสาพรกับน้องมิวกี้เพิ่นกับพุ่นละเกี่ยวข้าวแล้วพุ่นละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจังสิมาเนาะยังค่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ แล้วข้าวแล้วน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นจังสิมา
อยู่บ้านอะไรพวกนี้ค่ะ
บ้านห้วยยาง
อยู่ใช่บ้านของงาน
แถวรักสามสิบห้าพุ
เอาเอาเมียไก่กระโดด
ก็บ่ไกลกันปานใดแต่แต่บ้านค่อยไปก็ ประมาณสามสิบ
ไอ้เล็กเจ้าผัดอยู่ข้างเดียวไอ้น่ะผัดอยู่ ราคาสิบห้าปุ่น
เขาอยู่นาค่ำนะ
เป็นยังคำบ่
แม่น
เออ
เอาวันเหตุไปซื้อกันเขาก็ยังเอา
<laughs>
ไหน
ก็อยู่นะคำ
เอ้ยเก็บเขามาผ่ามันคือเหี่ยวบ่หยอด
อ่าพี่น้องโอ้เพิ่นสิไปเอ่อเบิ่งต้นนั่นเนาะ ต้นนี้เพิ่นว่ามันบ่อยากค่อยตึงปานใดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งต้นนะ
ค่ะไปถ่ายลง YouTube ได้เงินมาปันกันเด้อ
<laughs> อ่า ต้นต้นหน้าเจ้านี่มากใหญ่เด้
ต้นนี้
แม่นแต่ต้นน่ะมันน้อยต้นน่ะ
ยังบ่หลอดถ้าไปรักคือนักบอกกูอยู่
นี่มันยังทันร้อนแต่ดกพี่น้องไอ้ล้นก้องอยู่
ถ้าไปหลอดข้ามนี่นะ
ไปเวลามันร้อนเนี่ยแห้งสิคัก
เอา ยังบ่หลอด
แล้ว ว่าเขาก็สิมาเก็บเก็บไปตากแดดไว้อยู่
โอ้ยมันหลอดจะจะเก็บอันนี้นะ
อืมให้มันร้อนก่อนเนาะให้มันอันนั้นก่อน
อยู่กับหม่องข้าไปใช้ โอ้ยอันนี้ก็ยังบลอดเนี่ยเขาก็พูดอยู่ก็ลายนะ
ยังบ่ แต่ก็ลาย เก็บไปแล้วบ่ร้อนอย่างเก็บง่าย เก็บไปตากแดดไว้
อือ ที่ชอบเขาเก็บเขาเก็บ
<laughs>
มันนักถูเอามือสิ
เอารถแล้วใส่ซาเล้งมาแก่เอา
มาก็เต็มเต็มนะค่ะมันหลอดต้นนี้
แต่มันมากน้อยเนาะนายน้อยนายอ่ะ
โอ้ยจิเราจะก็มีหมู่มาเก็บมาเก็บมาชุกข่อยมากกันแล้วมันก็
น้อยๆเนี่ยเป็ด
อืม
เกี่ยวเขาแรกพอเราจะมาเก็บมันอยู่นี่แหละ
ผู้ใดดูเก็บดูผ่าพี่น้องเอ้ยสำสีเอา
คนดูจะเห็นได้ว่า
<laughs> ซุมที่ว่าบ่มีเวียกเนาะว่างเวียกอะไรยัง แบบนั่นได้พี่น้อง
มันหลอดมาทัดเที่ยวลงมาสวนเขาจังเวมาเก็บมากิน
อืม พวกเก็บไปหลายๆเป็นกระสอบแล้วเอารถมาใส่เอา
เนี่ยนะได้อยู่หักบ่ได้ลาย
ถ้าเก็บมันบหลอด
การเก็บเด้อ
หากมันหน่วยได้ก็ตึงๆได้อันนี้น้อยๆได้นี่
อืม ตึง และถ้ามันแห้งผมได้จังมาเก็บเอา ดกพี่น้องเอ้ยมันก็หล่นก้องอยู่
เกี่ยวเขาแล้วเขาแล้ว
ลูกเจ้าผมนั่งเก็บ
ได้ ได้เป็นเท่าไรกระสอบเลยเนี่ยเบิดนี่นี่
โอ้ยไรกระสอบแล้ว
แต่ต้นน่ะมันสิมากใหญ่เนี่ยพี่น้องเลย
มันแห้งแล้วไปขาดที่เจ้าเขาใหม่มันคือหยัง
กับเด้กับต้นเนี่ยมันเริ่มร้อนแล้วต้นบนบนท่อน้ำระบายออกนะ
นะคะ
เป็นล้นกองอยู่เด้ต้นน่ะนะ
มันจะสู้ไปเรื่อย
เมื่อดับน้ำหมักบกต้นนั่นต้นนี้
<laughs>
มันจะไปใส่ในอะไรนะ
เออเก็บเอาหน่อยมากระถินแก่ไว้เลยกินบ่ทัน ผู้ต้นบอนข้างเฮือนเพิ่นก็แห้งดก
แก่ทำเงินหมู
อืม มาคุ้งเนี่ยมีมีมาคุ้งตามอยู่บ่
นี่มาหุง
นะพี่น้อยแบกกระสอบบักบกเมื่อเลย
เมื่อได้บัดนี้
<laughs> อ่า
สิพักกันเมื่อได้บัด
ฮ่า หากระพานขึ้นมาจากคลองพี่น้องเอ้ย ปลูกแล้วเบิดแล้วบ่รู้ว่ายัง
ปลูกว่าแต่มันบอกนั่น
อ๋อ
มันบอกลงอีกก็มาปลูกอีก
อืม คนละค่อยมาแรงคนละจังสิลงไปปลูก
แล้วจะลงเนี่ยมาแรงนะเจ้าฮอน
ฮอต
แดดทะลงลงเนี่ยมาเช้าเดี๋ยวเช้า
อ๋อลงยามเช้าป่ะ อ๋อยามเช้าพอแล้ว
ลงแต่เช้าแล้วก็แดด
เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็พากันเมื่อยเนาะผู้ได้ กระสอบมากระบกคนละ <laughs> คนละสอบพี่น้องเอ้ย อ่าเก็บเมื่อไว้ผ่ากินพี่น้องเอ้ย จอนกับพวกแหละทามันแห้งพอแล้วพี่น้องเอ้ยจังสิมา หาเก็บเนาะ เอาโอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง